เข้าล่างตรง09
อ๋อ
ชุดตรง3ชุด
ครับ
แต่เลขประมูลเจาะไม่แตก
ครับ
แต่เข้าวิ่งเนาะ
เข้าวิ่งแมนครับ
แต่เลขประมูลนี่ส่วนมากจะไม่ค่อยเจาะส่วนมากมันมีชุดเจาะต่างหาก
ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
วันที่16แม่นปะ
ครับ16 กุมภา
16 กุมภาพันธ์
งวดที่แล้วได้ลงแต่ชุดเป็นชุดบนล่างเนาะปูเนาะ
ชุดบนล่างก็เข้าชุดล่างตรงก็เข้า
ครับชุดล่างปูให้วิ่งศูนย์อันนั้นเป็นเลขประมูลมาปู
เลขประมูล0กับ5 ใช่
อ๋อ0กับ 5ปูให้05กับ95นะครับ บ่ได้เอาใบเก่ามา
อันนั้นเจาะอันนั้นเจาะ
อันนั้นตัวเจาะ
2567
อันนี้เลขประมูลล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
เลขประมูลล่างนี่ ส่วนมากบางทีถ้า ผู้ใหญ่ใจดีไม่ได้ให้ไม่ให้เลขประกบมานี่บางทีจับไม่เข้า
ครับ อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีให้มา ครับปู
แต่งวดที่แล้วก็ให้เลขประกบมันก็เข้าอยู่นะแต่ไม่ได้ลงแต่เลข
ครับผม
ตัวประกบ 459เลขประมูล5กับ0ก็ออก09เนาะ
ครับ ครับผม
มางวดนี้ก็มีเลขประกบเหมือนเดิม
ครับ
เดี๋ยวจับเลขประกบเพิ่นให้ เลขซอง เลขประมูลล่าง เลขประมูลล่าง
ครับงวดที่แล้วเขาศูนย์เก่าเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เลขประมูลล่าง
นะครับ
สายรูดสายวิ่งวิ่ง2ตัวก็กำไร ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
ครับ ล่างอย่างเดียวมาปู
เราดูเพื่อเราหาข้อมูลเลขเด่นๆเลขประมูลล่าง
ครับ แมนปู
ข้อมูลของเราถ้ามีเลขประกบเราก็หาจับคู่ได้
ตัวแมนๆมาใส่มาปู
แมน
ถือว่าดีเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเราดูแต่ละอาจารย์นะครับแต่ละเซียนพี่น้อง นะครับ สำนักไดแมนเขายึดเป็นหลัก หามาจับใส่กันประกบกัน ถือว่าเป็น
เลขประมูลล่างผู้ใหญ่ใจดีใน3 ปีกว่าแล้วนะยังไม่หลุด
ครับปู
ตั้งแต่หยุดไปเนาะครั้งที่แล้ว
แมนปูตั้งแต่เข่าพรรษาปู
ตั้งแต่เขาพรรษาตั้งแต่พูดหยุดไป
แมนปูว่าหยุดไปก่อน
มาเที่ยวนี้เลขประมูลก็ งวดที่แล้ว5กับ0เนาะมา 0เที่ยวนี้ก็0กับ1
ครับ
0 1มา 1ตัว
ครับ 0กับ1มา1ตัว
ผู้ใหญ่ใจดีให้เน้นไปที่เลข1
ครับ
ในเลขติดเนี่ยปกติแล้ว อาจจะเจาะให้เลยเลขติดล่างวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีให้มาที่1
ครับผม
4
ครับ
8ผู้ใหญ่ใจดีเน้นเม็ดเดียว1 4
ครับโอ้นะครับ
เนี่ย
มาเมื่อเช้าก็ได้เหลือเห็นค่าแผงถือว่าโชคดีพี่น้องได้อีกใบหนึ่ง14 ถ้าจับเต็มชุดละถ้าจับเต็มชุดละครับปู
ตรงๆเต็มชุดก็จะได้ ปกติแล้ว อาจารย์ถ้าจับเองเนี่ยอาจารย์จะไม่เอาเลขติดตัวนี้ไว้นะมันจะมีแค่ 48มันจะได้14
ครับ อืม
18 04 08 ทีนี้ผู้ใหญ่ใจดีเขาเน้นมาว่าเลขติดนะ148
ครับ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเลขติด148เนี่ยไม่ควรเว้น11
เขียนติดให้นำในปูเดี๋ยวมันจะว่าเลขสามตัวบน
อ๋อ <laughs> ก็แล้วแต่นะ
FC เบิ่งเอ้าโอ้ปูให้สามตัวตัวนี้148เป็นเลขติดนะท่านผู้ชมเลขติดกับเลขติดใส่เลขเด่น
แล้วแต่ เลขติด เลขติดที่มาเจาะเอา
ครับ
มาเจาะเลขติด
ผู้ใดมัก04 08
ได้
ได้01ได้ป่ปู
นี่ 01ไม่งั้น
ครับ
ท่านไม่เน้นหรอกว่าเอา1ใส่ด้วย
ครับผม
เพราะปกติแล้วถ้าเลขติดนี่จะมีแค่2ตัว
ครับ
งวดที่แล้วก็มี3ตัวนะ50เลขติด459เห็นไหม
แมนครับ
ก็ยังมีสิทธิ์ออก 55เห็นบ่
อ่า ครับ
นั่นน่ะ งวดนี้01แต่เลขติด148เราก็ต้องคิดว่า11เนี่ย เป็นไปได้นะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นจับให้แค่คู่เดียวป่ะครับ
อืม
เม็ดเดียว
ปูเม็ดเดียวโอ้
เม็ดเดียว ชุดเดียว อันนี้ก็พิจารณาเอา
เลขประมูล นี่แหละครับ
พิจารณาเอา
เพิ่นจะว่าเลขประมูลล่าง นะครับ
เลขประมูลล่าง อันนี้ยังไม่พลาดนะใครมีเลขดีเลขเด่นก็นำไปพิจารณา
เลขประมูล ครับ ครับ
เป็นเลข เด่นๆของตัวเองได้
อืม
ใครมี10หน่วยได้ยิ่งดีนะ
ครับ
10หน่วยได้ยิ่งดีเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรมีแนวทางดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
อืม
หรือไม่ก็ดูเพื่อความสนุกสนาน
ค่ะ
ครับ
ดูว่าจะมาไหม หรือว่าใครมีชอบเลข0ก็เลข 0
ครับ อืม
แต่ ถ้าออก0นะออกไม่ไกลกัน
ครับ
08กับ04
ครับ
01เนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นเลขดังทุกปีนะทุกงวดเนาะ
แม่นปูครับ
01นะ <laughs>
แต่ว่า14นี่ดังได้ปู
วันแห่งความรัก
แม่น
10ก็ดัง
<laughs> ครับ
ดังก็อะไร
ดังเพราะยังปู
ตรุษจีนเนี่ยวันที่ 10
แมนครับแมนวันที่10ตรุษจีน
อืม
อ่า
<laughs> ตรุษจีนเนี่ยวันที่10อ่ะเอ้า
ค่ะ เฮงๆๆๆแม่น
เออ
เพราะฉะนั้นแล้ว014เนี่ย
บ่ค่ะปู่
ครับ
ใครมีเลขดีนะทั้ง14
ครับ
140 041เนี่ยทุกคนจะต้องเอาเป็นเลขมงคลอยู่แล้วล่ะเพราะว่า
ครับ
วันแห่งความรักอันนี้ก็วันตรุษจีนแม่นวะ
อืม ครับปู
แต่ที่ไม่เกี่ยวกับวันอะไรเลยคือ48
48แต่48นี่มายากเด้อปูถามานำกันเนี่ย
85ยิ่งมายากมาแล้วเห็นไหม
85มาดูเด้อปู85นี่เดินดีได้อครับ
ว้าย47 48เป็นเลขมายากถ้ามาก็มาโทษเลยนะ
ครับ
74ก็ยากเลย
ครับปูเห็นปูหยิบลอตเตอรี่ได้ตัวใดแน่นอนปู
ว้ายลอตเตอรี่ ของอก็เอา นั่นแล้ว
ใส่ปู
รางวัลที่หนึ่งแล้วลอตเตอรี่
เบิ่งรางวัลที่หนึ่ง
จะหูบ่ว่าจะตัดไปตัดมาเบิดอีกอันเลีย
<laughs>
โอ้
นี่เนี่ยเห็นไหมนี่
584
เนี่ยนี่แหละ
ปูเก่าในชุดนี่นะท่านผู้ชม
ก็อยู่ในนี้
สี่แปด 18 38 โอ้
18 38
48 18 38
อันนี้ 38 18
48 84
โอ้
ก็อยู่ในนี้แหละ
14นี่บ่มีนมาปูเลยบ่ได้เอา
14อยู่ไม่มี แม่ค้าเขาไปหมดแล้ว
เอาไปหมดแล้ว
14ไปหมดแล้ว
อันนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ปูกับ
เนี่ยก็เอาอยู่ในเนี้ย
48 84 18 จับชุดนี้ชุดวิน
โอ้ 18นี่หลาย
อ้าว
18นี่หลาย
ค่ะ
ครับ
ก็18ก็ตัวตรงนะ
โอ้
ค่ะ
อันนี้คือตัวตรง14 18เนี่ย ตัวตรง
18นี่ปูเหมาหมดเลยท่านผู้ชม
ก็เอาเท่านี้แหละพอได้ลุ้น
ครับ
ค่ะ แต่ว่า14ปูหาบ่ได้แม่นบ่ค่ะปู
บางคนเห็นอย่างนี้แล้วจะว่า โอ้ยทำไมพระทำไมงมงายซื้อเหล็กซื้อเบอร์บอก อันนี้ไม่ผิดกฎหมายนะ
อุดหนุนรัฐบาล
นี่ไม่ผิดกฎหมายนะ
ครับ
เพราะว่าเป็นถูกต้องตามกฎหมาย
ฉลากกินแบ่งรัฐบาล
และพระเวลาว่างๆไปบอกบุญญาติโยมบางทีโยมก็ทำมา5 บาท10 บาทเสาต้นหนึ่งมันไม่ได้นะ แต่ถ้าถูกลอตเตอรี่เนี่ย2,000นี้ได้นะเสาสองสามต้นได้นะ
ครับปู
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วดวงใครดวงมันหรือว่าชอบใครชอบมันเด้อพี่น้องเด้อ
นะปู
สิทธิส่วนบุคคลก็คือว่าซื้อได้ถูกต้องตามกฎหมายเนาะ
นี่
ค่ะ
เนี่ย
ครับ ฉลาก
เนี่ย
กินแบ่งรัฐบาลได้อท่านผู้ชมเด้อ
อย่าเลียนแบบนะ ไม่น่าเลียนแบบเพราะว่าอาจารย์เนี่ย เอาเงินที่อาจารย์ได้มาด้วยความบริสุทธิ์มาแสวงต่อ
อ๋อครับ
ค่ะ
ได้มาแล้วอาจารย์ก็มาสร้างต่อของอาจารย์
สร้างต่อนะปูเนาะ
คนอื่นไม่ควรเลียนแบบ <laughs> อ่ะก็พิจารณาตามเลขเลขเด่นเลขเด่นเลขดีๆเลขเด่นๆนี่แหละที่อาจารย์เอามาให้
เอา เอานะครับ เอา ครับท่านผู้ชม นะครับ รอแคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขประมูลล่างนะครับอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม
เนี่ยเห็นบ่นี่งามบ่นี่
ครับ
ไม่มีแต่14เนาะมี 84 48 18เนาะ
ครับปู ครับ
เนี่ยเห็นว่านี่ได้เต็ม
งวดที่แล้วนะครับ0กับ5ได้พี่น้องเด้อมา0นะครับปูจับคู่ให้งวดที่แล้ว05กับ95นะครับ จับให้แค่นี้น้อยคู่เหมือนงวดนี้นะครับผมเลขติดกับให้มาแล้วเลขติด148นะครับ
มันที่จับให้0595เพราะว่าชุดล่างตรงมันมี3คู่
ครับ
มันจะมี05 95 09 ตรงๆเลย
ครับปู แมนปูเพราะว่าถ้าจับอีกตัวหนึ่งจะได้ 09
มันจะมี 3 ชุด แต่อันนี้เป็นเลขประมูลไม่เกี่ยวกับเลขล่างตรงอันนี้คือเลขประมูล
ครับ เอาเลขประมูล
อันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะแล้วก็
ครับ
FC พิจารณานะแต่ยังไงแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ร่ำรวยโชคลาภเงินทองนี่อันแน่นอนวันตรุษจีน10ก็
ครับ 10วันตรุษจีน
ตรุษจีนอันนี้
14วาเลนไทน์
วาเลนไทน์
ครับ
สองอันนี้ซื้อไม่ได้แล้ว ไปมองที่ตัวนี้ก็ได้
มอง 48 ป่ะปู
18 ตัว
<laughs>
แต่เขาของปูพอดีแล้วค่ะ
18ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ ล่าง 18
กับ 08 นี่
กับ 08 นะครับ ปูเขียนให้ตามที่เพิ่นเน้นมาได้อพี่น้องเด้อ
ตาม
18 ปูบ่ได้เขียนให้นะครับ แต่ว่าเลขติดก็ลงให้แล้ว 148 นะครับ ประกบกับ 0 กับ 1 ผู้ใดมัก 04 08 ก็จับเอา
อันนี้เขียนตามผู้ใหญ่ใจดีบอกมา
ครับ
ประมูลล่างท่านเน้นชุดเดียว
ครับ ชุดเดียว 14 เอานะครับ
สายรูดสายวิ่งยังไงก็ได้
ครับ มาแน่นอนบ่ปู
ก็ยังไม่ผิดนะ
ยังไม่ผิด
ยังไม่ผิด
ท่านผู้ชม
ยังไม่ผิดก็คือได้อยู่ได้
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ ถือว่าเลขวงให้ตัวเดียวเท่านั้น
นะ ขนาดอาจารย์มีสูตรเองอะไรเอง อาจารย์ยังต้องซื้อสลากตามผู้ใหญ่ใจดีเลย
เห็นบ่ครับผม ปูเพิ่นว่าปูยังเอาชุดที่เพิ่นส่งมาให้ ยังเน้นที่ชุดนี้นะครับผม
อาจจะได้เรื่อยๆกัน
เอา
ค่ะ สาธุค่ะปู
นะครับ แคปหน้าจอครับ กราบขอบคุณขอบคุณปูนะพี่น้องเนาะ ครับ เลขประมูลล่างมาแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เลขวิ่งยังไม่พลาดนะครับ เดินดีทั้งปี เข้าทั้งปีนะพี่น้องเนาะ เอาเพื่อได้โชค เพื่อได้บุญนำปูนะครับ เด่นมา 0 กับ 1 วงกลมที่ 1 นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีสั่งเม็ดเดียว 14 นะครับ เลขติดกัน 148 ครับ จับใส่ ผู้บ่มัก 14 ก็จับใส่เอานะครับพี่น้อง เอาให้โชคดีเฮงๆ รวยๆ กราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับ สาธุครับผม
สาธุค่ะปู พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ